สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ห้วย สวัสดีครับ อาจารย์วุฒิไปไสนี่
กลับบ้าน
กลับบ้านจังนี้
ฮะ
นี่กลับบ้านจังได๋เดี๋ยวนี้
กลับบ้านไปหาแกะเพลงพักผ่อน
โอ้ ไปหาแกะเพลงพักผ่อน โอ้ ช่วงวันหยุดแม่นบ่
ใช้เงินจะเข้าก่อนครับ
ใช้เงินข้าว โอ้ หาเงินมาหลายแล้วเนาะ เออ พักผ่อน อันนี้ก็สิเอาเงินไตเบื่อมาให้เพิ่นคือกันแหละ รับเงินจากเจ้าภาพมา สิเอาเงินมาให้เพิ่น ไป คุณเปียวอยู่หั่นพอดี สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พากันมาหยังน้อครับนี่
มาจ้างหมอลำ
จ้างหมอลำ เรามาทำสัญญา แล้วจ้างไว้แล้วล่ะ
จ้างไว้แล้ว
เจ้ อ๋อ
แม่นค่ะ
จ้างไว้แล้วแม่นบ่
เป็นคลิปต่อเนื่องที่พ่อกรรชัย
ครับ
กับน้าแป๋วเพิ่น
สวัสดีค่ะ
เพิ่นคุยกับผมไว้เนี่ยแหละที่ว่าผมป่วย
ครับ
เข้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลอยู่ศูนย์ โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ศูนย์ขอนแก่นครับ
นอนอยู่โรงพยาบาลเดือนหนึ่ง เข้าไปวันที่ 7 ออกวันที่ 6 มีนา 7 กุมภา ออก 6 มีนา
สวัสดีค่ะ
นอน โอ้ ว่าแม่นสิตายพุ้นละ ทีนี้วันที่ 27 ได้คิวผ่า ก็เลย
ค่ะ
มันก็มีเนาะ ผมเป็นคนคาทอลิกแหน่ ทั้งสวดแหน่ ก็เลยท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแหน่
ครับ ครับ
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง ว่าถ้าพ่อหายป่วยนี่ พ่อสิจ้างสาวน้อยไปบ้านพ่อเด้อ อยู่สกลนคร พนานิคม
ไปเล่นที่ไหนคะ
พนาบ่พ่อ
ครับ อำเภอพนาครับ
อ๋อ
ก็เลย
ว่าหันผมก็ไปเล่นมาเด้ รถแห่
บ่
เล่นอยู่บ้าน
บ้านดอนมวย ดอนมวย
แม่นครับ ดอนมวย
ผมเบิ่งคลิปอยู่
อ๋อ ครับ ครับ
ผมนี่อยู่บ้านตำบลสะเม็ง บ้านดอนมวยนี่เป็นหมู่ 6 อยู่ติดทาง
ครับ
น้องพ่อ น้องผมเนี่ยเป็นพ่อเจ้าวัดอยู่หั่น
อ๋อ
น้องชายผมเนี่ย
ครับ ครับ สมัยตะกี้ผมก็หากินแถวสกลเนี่ยบ่
ครับ
เต็มแล้ว
ผม เมียผมเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่พนานิคม
ครับ ครับ
น้องผมก็เป็นรองนายก ลุงผมก็เป็นนายกอยู่ตำบลสะเม็ง
ผมเรียนอยู่ ม.เกษตรตะกี้
อ๋อ ม.
เชียงเครือครับ เชียงเครือ
เชียงเครือ ลูกสาวผมก็จบหั่นทั้งสองคนเลย
อ๋อ ครับ แสดงว่ารุ่นน้องผมแล้วมั้ง
เดี๋ยว 33 ปีเนาะ ลูกสาวผม
ผม 41 ครับ
แม่นอยู่
สัญญานี่สิเฮ็ดขึ้นจักฉบับ
ก็เลย
สองค่ะ เดี๋ยวหนูสิให้พ่อ หนูสิไปถ่ายเอกสารให้พ่อชุดหนึ่ง
ก็เลย
เขียนไว้
ก็เลยท่องคาถาอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะ
สัญญานี้
ก็เลยออกมาโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 6
กระทำขึ้น
ผมมาตัดไหมวันที่ 18
ครับ ครับ
ตัดไหมวันที่ 19 ผมก็เลยโทรมาคุยกับน้าแป๋ว
ขณะทำสัญญา
ก็มันคือดวงสมพงษ์กันนะกับสาวน้อยกับอุ๋งอิ๋ง
มิได้
ที่จริงมันบ่มีคิวเด้
ครับ ครับ
หนูก็สามารถเปลี่ยนแปลง
ยาก ยากเนาะ สิหาคิวว่างได้
หนูเพิ่มเติมให้ได้แค่นี้ไหมคะ
เอาไปตามนั่นล่ะ
เออ จ้ะ เอาตาม
ไอ้
ว่าคุณจะร่างในฐานะ
วันที่ 20 น้าแป๋วว่าแสดงอยู่บึงกาฬ
จ้ะ
ครับ
วันที่ 21 มันเป็นคิวของอุดร
ครับ ครับ
บัดนี้เพิ่นโทรไปมันหลดบ่สาย เพิ่นบ่รับสาย เพิ่นแล้วว่าเอาหน้า เพิ่นว่าน้ากันเอาเลยคิวนี่ ผมก็เลยมาจำเลย 100,000
อ๋อ
พอดีเงินเกษียณผมออก ผมเลยโอนมาให้เพิ่นเลย 100,000 มันโอนอยู่บ้านก็โอนบ่ได้เนาะ
ครับ
พันนาเนาะ
ครับ
ค่ำแล้วพี้มาโอนฮอดบางโคนพี้ บิ๊กซีบางโคนพี้ ยังบ่มีธนาคารเลย มื้อเช้ามาผมไปโอนตู้เลย โอนตู้มาให้ลาวนี่แหละ มาหาน้าแป๋ว
วันที่เท่าใดครับ วันที่เท่าใด
วันที่ 21
21 เดือน
เดือนเมษาปี 68
อ๋อ ครับ ครับ
พ่อกรรชัยลาวก็มาถ่ายคลิปไปลงเที่ยวหนึ่งอะล่ะ
ครับ
คนเบิ่งหลายหมื่นเนี่ย ไอ้ถ่ายคลิปที่ว่า FC จากสกลท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอะไรนี่ล่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็คือผมนี่ล่ะ
ครับ ครับ
โอ้ ครับ ผ่าบ่แม่นธรรมดาเด้ ขอโทษนะ
ผ่าได้บ่ โอ้ ผ่าขา
เอาเส้นเลือดดำจากนี่
นี่มัน
ขึ้นมา มาเฮ็ดนี่ ถ่ายได้อยู่บ่นี่
อ๋อ ได้
ผมยัง เขาเลื่อยขึ้นมาเลย เขางะตัวนี้ขึ้น แล้วเอาเส้นเลือดดำมาเฮ็ด
อ๋อ ครับ ครับ โอ้ อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อเด้อ
เออ ที่เดือนหนึ่งว่าแม่นบ่รอดแล้ว บัดนี้ซุมผมเกษียณแล้ว อันนี้ก็เป็นศึกษาธิการจังหวัด
อ๋อ
ภาคเนาะ 12 ภาค 12 ศึกษาธิการภาค 12
ครับ
คุมภาคหมดทุกเลย เกษียณนำกัน
อันเดียวกันบ่พ่อที่เขาเอิ้น หรือว่าคนละอัน ศึกษานิเทศก์กับศึกษาธิการ บ่ คนละอัน
ศึกษานิเทศก์นี่
คนละอันแม่นบ่
เป็นผู้ปฏิบัติ
สน.
เป็นผู้ปฏิบัติคุมครู
อ๋อ
อันนี้เป็นผู้บริหารคุมจังหวัดหมดเลย
อ๋อ
คุมศึกษา
อีกระดับหนึ่งแม่นบ่ ครับ
49 49 49.10
ครับ ครับ
อันนี้ 49.10 ปริญญาโท
ครับ ครับ
ไอ้ซุมนั้นมันปริญญาตรี แล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติ คุมครู พาครูเฮ็ด
ครับ ครับ
ศึกษานิเทศก์ อันนี้เป็นศึกษาธิการภาค 12
อ๋อ
เป็นผู้บริหาร
เป็นผู้บริหาร
ศึกษานิเทศก์มีหน้าที่ไปเบิ่งการเรียนการสอน
อันนี้
ครับ ครับ
ที่นั่ง
เซ็นงาน
เซ็นงาน นั่งอยู่ในจังหวัดอย่างเดียว คุมภาค
สายบริหารเนาะ ก่อนเนาะ
บริหาร สายบริหาร
แต่ว่าเกษียณแล้วล่ะ พากันเกษียณมา
สาย สน.
ผมก็เกษียณแล้วนี่ ออกมาก็เกษียณ
สายมักม่วนตัวนั้น สายเสียหมอลำไปลำมือสายมักม่วน
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นคนมีศีล มักสาวน้อยก็แต่อุ๋งอิ๋งออดิชั่นพู้นล่ะ
อ๋อ ติดตามมาแต่พุ้นบ่พ่อ
เบิ่งมาตลอด ทั้งที่เราก็วุฒิภาวะปานนี้เนาะ ไปทำงาน 6 โมง ตื่นมาแต่ตี 2 เบิ่งอุ๋งอิ๋งก่อน
ครับ
ตี 5 ครึ่งก็เนี่ยนะ ก็เลย ก็ยังมาดวงฟลุก ใช้คำว่าฟลุกกันล่ะ ได้คิวมาน่ะ เขาเจ้าบ่เอา เขาเอาตัว แต่ว่า
อ๋อ หลุดจองแม่นบ่นี่พ่อ หลุดจองติ
หลุดจอง วันที่ 20 แสดงอยู่บึงกาฬ
ครับ
วันที่ 21 นั่นเป็นคิวของอุดร
ครับ
น้าแป๋วเราโทรไปสามสี่สายเขาบ่รับ เขาว่า โอ้ย แบบน้ากันเอาเลยว่าซั่น ไว้เอาเลยตัวว่า
ครับ ครับ
ผมก็เลยได้
แต่พ่อ ตอนแรกพ่อฟิกมื้อบ่ บ่ได้ฟิกบ่
โอ้ย ฟิกบ่ได้ อยู่ มันบ่มีมื้อ
อ๋อ ฮอด ได้ว่างเอาเลยแม่นบ่ ได้มื้อว่างเอาเลย
คิวฮอด 69 ผมอยากได้เดือนธันวา ต้นเดือน ผมจะเอาไปงานเสกป่าบ้านผม บ้านผมเป็นคริสต์เนาะ
ครับ ครับ
เสกป่าช้า อยากเอาไปวันที่ 15 ปี 69 ธันวา ไอ้กุมภาก็บ่ได้
ครับ
แต่บ่แน่ผมสิเอาสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปก็ได้ ผมเฮ็ดตัวนี้ก่อน
ครับ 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 อ๋อ
เฮ็ดตัวนี้ก่อน สิไปหาเงินซื้อรถให้คุณพ่อ
อ๋อ
พ่อเจ้าวัดเพิ่นอยากได้รถอีซูซุ
ครับ ครับ
L E 500 ราคาผมซื้อปีกายนี่มันล้านห้ากว่า ล้านหก ซื้อให้พระนาพุทธจารย์นะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะพวกผมจัดงานเลี้ยงรุ่น 3 ปีจังได้เงินรถคันหนึ่ง ก็สิเริ่มต้นตัวนี้แหละ ตอนนี้ก็ออกไปก็เปิดร้านนั่นล่ะ อยู่หน้าศูนย์หัวใจสิริกิติ์นี่ เปิดร้านกาแฟ เฮ็ดแบรนด์เจ้าของ
ครับ
ต่อไปก็อาจสิเฮ็ดไปตามเฒ่านั่นล่ะ เอาว่าสาวน้อยไปลงเลาะสกลแน่ เลาะนครแน่ อาศัยว่าหมู่เป็น ผอ. อย่างนี้หลายโรงเรียนหลาย
ครับ ครับ
ก็เบิ่งไปนั่นแหละ ก็บ่พอเฮ็ดจั่งใดมักอุ๋งอิ๋ง มักอันนี้เนาะ
ครับ
ซุมหมู่ซุมหยังเขาก็เบิ่งนำกัน
ว่าอย่าลืมให้รถแห่ไปนำอีกเด้อพ่อเด้อ อยากไป
เออ รถแห่หลายปานใดนี่
ผมก็บ่รู้คือกันเด้ ต้องถามพี่ ต้องถาม
วันที่ 25 พฤษภานี่
โอ้ย มันสิว่างอยู่ติ อยากไปอยู่เด้
วันที่ 25 พฤษภา มันมีบุญแห่คาดแห่ไถบ้านสะเม็ง
ครับ
เพิ่นเอาระบุมื้อมาแล้ว เพราะว่าไปบ้านดอนมวยแล้ว แต่นี่แต่นี่ฮอดก่อนฮอดบ้านหนองเบนน่ะ
แม่นครับ
ก่อนฮอดบ้านดอนมวยแม่นบ่
ครับ ครับ
เลี้ยวขวาเข้าบ้านผม 3 กิโลเลย
อ๋อ ครับ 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 ก่อน
สู่เจ้าน่ะเลยบ้านหนองเบนไป 3 กิโลเข้าบ้านดอนมวย มื้อนั้นข้อยเห็นอยู่ ข้อยเบิ่งคลิปอยู่ ไอ้อันนั้นลงอยู่
บ่าวเบียร์เด้
ฮะ
ผู้ใดลงครับ
ไอ้สาวอีหยังเกาะ ที่เราอ้วนๆ แล้วเราลงมาจอยอะนะ สาวหยังเกาะ
อลิสาติ
เออ อลิสาลงอยู่
ครับ ครับ อ๋อ
เพิ่นลงอยู่ ถ่ายอยู่โรงเรียนข้างรถตู้คันนี้แหละ
อ๋อ
ผมนอนอยู่พนาตอนนั้น ผมนอนรักษาตัวอยู่
อ๋อ
ผมเลย เอ้า มาดอนมวย เฮาคือบ่ฮู้ ถ้าเฮาฮู้ก็สิให้เมียขับรถพามาเบิ่งอะนะ เพราะมันเป็นบ้านพี่น้อง
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
แต่นี่ผมอยากเอาไปลงนั่น ผมจะฮู้ราคาอยู่ ผมจ้างได้ บ่ได้เว้าเล่นเด้เพราะว่าผมก็ได้เงินอันนี้หลายอยู่
ครับ ครับ
4-5 แสนอยู่
คุณแป๋ว มาแม่ รถแห่เด้ บัดนี้
25 คุณพ่อเจ้าวัดบอกเรา
ไวๆ นี่แม่ ให้ได้ไปนำแน่
25 พฤษภาแหละ
น้องบุญเนาะ ให้ได้ไป
มื้อนั้นเจ้าไปบ้านดอนมวยบ้านข่อยนั่นบ้านหนองเบน
ครับ ครับ
แล้วก็บ้านดอนมวย บ่ บ้านข่อยนั่นเลี้ยวเข้าไป
อ๋อ เข้าไป 3 กิโล ครับ
เออ เป็นบ้านตำบล บ้านดอนมวยนี่ขึ้นกับตำบลช่างมิ่งก่อนนะของเขาหมู่
ครับ
6
ครับ ครับ ครับ
ของเขาหมู่ 6 บ้านดอนมวยนะ
ครับ
ไปมันเป็นบุญแห่คาดแห่ไถ บุญประเพณีประจำบ้าน
อยากไป
มันก็สิได้แห่ตอนบ่าย 3 4 5 6 นี่แหละ
ครับ ครับ
ฮอด 6 โมง
ครับ คันม่วน
แห่เลาะกลางบ้านแล้วเข้าไปในวัด แล้วก็ไปตึ้มๆ อยู่หน้าวัดนั่นแหละ แล้วก็
คันม่วนก็สิต่ออีกอยู่ตัวเนาะ
ว่า มันบ่ยากดอก เงินพี่น้องผมมีแต่ไอ้เศรษฐีเมืองนอกทั้งนั้น
โอ้ย อันนี้ คุณแป๋วมาถอ เอาดิ ย่านคิวหลุดซะเด้
มันคนอยู่หั่นเขามักสาวน้อย
ครับ
แฮงเขาเจ้าว่าสิไปมื้อวันที่อันนี้นี่
ครับ
เขาว่าแฮงว่าสิไปอันนี้นี่ วันที่ 21 นี่ พุ้นดงบั้งไฟสกล
ถ่ายรูปออกเลยก็
ค่ะ เดี๋ยวหนูสิเขียนอีกอันนึงให้พ่อเก็บตัวแท้ไว้
วานอนอีหยังมาดิ ทำนองนั้นน่ะนะ เขาโทรมาแล้ว สิมาอีหลีบ่ว่าซั่น แฟนคลับ
ปริ้นหนูปริ้นบ่ออกเลย
อีพ่อถามคิวงานรถแห่ 25 พฤษภา
ราคาหลายปานใดไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว 25 พฤษภาปีนี้บ่
ไวๆ นี่ล่ะ
มันได้มื้อเดียวได้บุญแห่ชาติแห่ไทย
ว่างได้แม่ ไปเที่ยว
25 พฤษภา ว่างหน่วย 2
เอาหน่วยหนึ่งติดเลยติ
หน่วยหนึ่งติดอยู่ลำปลายมาศ
บุรีรัมย์ พลาดเลย บ่ได้ไปเที่ยวเลยว่ะ
หน่วยหนึ่งติดอยู่
เหลือหน่วย 2 พอ
เหลือหน่วย 2 ค่ะ
ราคาหลายปานใดไป
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว สกลนครบ่
เออ บ้านดอนหมวยนั่นแหละ ไอ้บ้านผมฮอดก่อนเพราะที่เขาไปดอนหมวยมื้อนั้น
ครับ ครับ ครับ
บ้านผมน่ะบ้านดอนหมวย อันนี้บ้านผมฮอดก่อนอีก ฮอดก่อนดอนหมวยอีก ตำบลช้างมิ่งของผมมันหมู่ 1 หมู่ 12
ครับ
หมู่ 17 มันเป็นบ้านใหญ่ เป็นบ้านตำบล
สรุปแล้วคือได้คิววันที่ 21 เมษาเนาะพ่อเนาะ เมษา 68 เนาะ
ครับ 68
อยู่บ้าน
อยู่บ้านช้างมิ่ง
ตำบลช้างมิ่งเลยเนาะ โอ้ บ้านตำบลเลยเนาะ อำเภอพนานิคม โอ้ย ผมหัวแต่ไปยามมาวังใดๆ นี่รถแห่ เอาสรุปพี่น้องอย่าลืมไปม่วนไปซื่นกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อเด้อ
ครับ สาธุครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ